สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับ วันนี้เราเก็บงานปลูกป่าที่สวนป่าเราครับ พื้นที่ไม่เยอะ ประมาณสามงานนิดๆก็ปลูกพืชหลากหลายนะครับ วันนี้มีปลูกแตงไทยครับ ก็ถึงจะไม่งามแต่ก็กำลังออกลูกมาครับ แตงไทย ตรงนี้ก็จะมีแตงโม แตงโมก็กำลังมีลูกเล็กๆครับ ส่วนแตงไทย ก็จะออกลูกไวกว่าครับ อาจจะพอได้กินบ้างครับ เล็กๆน้อยๆ แตงโมครับ ลูกยังไม่โตเท่าไหร่ฝั่งนี้ก็ปลูกฟักทองครับ เสริมตรงนี้เป็นกองดินเก่าครับ เอากองดินออกเราก็ปลูกฟักทอง นี่ก็จะมีไม้หลากหลายนะครับ มีต้นกฤษณาครับ ไม้หอม ฝั่งนี้ก็จะเป็นโยมหิน ปลูกสลับกันไปครับมียางนา ต้นไม้ที่ปลูกก่อนก็เริ่มติดเริ่มโตแล้วครับ ส่วนวันนี้เรามาเก็บตกรอบสุดท้าย ก็จะมีพะยอม ยมหินและยางนาครับ และก็ต้นแดง ปลูกหลากหลายครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นว่า เผื่ออนาคตโตมีผลครับ อันนี้เป็นพันธุ์ผลใหญ่ ให้ผลคนกินให้สัตว์ให้นกได้กินครับ เราปลูกให้หลากหลายหน่อยนึงแอบซ้ายสวนฝั่งนี้เราก็จะปลูกเป็นมะม่วงครับ อันนี้มันอยู่ใกล้กับแนวเขตแดน เราก็จะไม่ปลูกเป็นไม้ยืนต้นเท่าไหร่ เราก็เลยปลูกเป็นไม้ผลครับ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ช่วยลดความเหนื่อยล้าและความร้อนลงไปได้เยอะครับ พาชมแปลงปลูกป่าของเรานะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ